ฮีทสโตรก Heat Stroke หรือโรคลมแดด ในช่วงเวลาที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้อุณหภูมิประเทศไทย อาจมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงถึง สี่สิบเอ็ด องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่สูงมาก และอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายได้หนึ่งในอาการที่เราควรหันมาให้ความสนใจก็คืออาการฮีทสโตรกหรือโรคลมแดด เป็นภาวะวิกฤตที่ร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับความร้อนในร่างกายยอและไม่สามารถระบายความร้อนออกได้ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นเรื่อยๆเกินกว่า สี่สิบเอ็ด องศา ส่งผลให้มีอาการหน้ามืด ปวดศีรษะเพ้อชักหายใจเร็วหัวใจเต้นผิดจังหวะหากปล่อยไว้นานเกินไปจะส่งผลเสียต่อหัวใจสมองไตและกล้ามเนื้อ อาหรืออาจเสียชีวิตได้ อาการที่บ่งบอกว่าเป็นฮีทสโตรก อุณหภูมิร่างกายสูงเกินกว่า สี่สิบ องศา วิงเวียนปวดศีรษะ คลื่นไส้ กระหายน้ำมาก มีอาการเหงื่อออกหรือภาวะที่ไม่มีเหงื่อแม้อากาศร้อนมาก หายใจเร็วหัวใจเต้นเร็วแต่ชีพจรเต้นช้าลงความดันโลหิตต่ำ เพ้อไร้สติพูดไม่รู้เรื่อง ชักกระตุกหมดสติเป็นลม การปฐมพยาบาล นำผู้ป่วยย้ายไปอยู่ในที่ร่มและอากาศถ่ายเทสะดวก เพื่อให้อุณหภูมิร่างกายลดลง จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนราบและยกทั้งข้างทั้งสองข้างให้สูงกว่าระดับศีรษะ เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดียิ่งขึ้น ถอดรองเท้าถุงเท้าหากใส่เสื้อผ้าที่หนาให้ถอดออกหรือปลดกระดุมเพื่อให้หายใจสะดวก นำผ้าชุบน้ำเย็นหรืออุณหภูมิห้องเช็ดตัวผู้ป่วยประคบตามซอกคอข้อพับแขนและขาเปิดพัดลมช่วยได้เพื่อให้อุณหภูมิร่างกายลดลงได้เร็วขึ้น หากผู้ป่วยยังมีสติควรให้ดื่มน้ำมากๆเพื่อป้องกันการขาดน้ำ หลังจากปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วควรนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด วิธีป้องกันการเป็นลมแดดหรือเป็นฮีทสโตรก อากาศในประเทศไทยช่วงหน้าร้อนจะมีอุณหภูมิที่สูงมาก โดยอาจสูงได้ถึง สี่สิบสี่ องศา และหากเราต้องออกเดินทางไปเรียนทำงานหรือทำธุระข้างนอกควรจะปกป้องการเป็นฮีทสโตรกยังไงดีวันนี้เรามาแชร์วิธีการป้องกันการเป็นฮีทสโตรกกันดีกว่า ดื่มน้ำมากๆอย่างน้อยควรดื่มก่อน ออกไปข้างนอก หนึ่งถึงสอง แก้ว และดื่มอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วตลอดวัน สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนผ้าบางน้ำหนักเบาใส่แว่น หรือกางร่มเมื่อต้องออกไปกลางแจ้งเพื่อป้องกันร่างกายถูกแสงแดดโดยตรง หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งหรือในช่วงเวลาที่อุณหภูมิสูง เป็นไปได้ควรออกกำลังตอนช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ไม่ควรทิ้งเด็กหรือสัตว์เลี้ยงไว้ในรถที่ปิดสนิทเด็ดขาด เพราะภายในรถจะมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นสูงได้เร็วมากอาจสูงได้ถึง ห้าสิบ องศาเลยทีเดียว งดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ป้องกันการขับน้ำทางปัสสาวะออกจากร่างกาย สรุป ฮีทสโตรกเราอาจมองข้ามหรือไม่ได้ให้ความสนใจกับมันขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วมันอาจสามารถเกิดขึ้นได้กับทั้งตัวเอง และคนใกล้ชิด หากพบใครที่มีอาการฮีทสโตรกตามด้านบนที่กล่าวมาควรรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้น และรีบนำตัวส่งแพทย์ทันที